สถานการณ์โควิด มันก็เริ่มสีมันจะเริ่มรุนแรงขึ้นนะครับจากเดิมเราเป็นสีเหลืองเนี่ยเป็นสีส้มเป็นพื้นที่สีแดงที่ความเสี่ยงสูงนะครับเราก็มี 9 จังหวัด นะครับที่จะมายังจังหวัดเราเนี่ยครับต้องรายงานตัวแล้วกักตัว 14 วัน ก็มีทั้งกรุงเทพระยอง นนทบุรีปทุมธานีตรงนี้นะครับขณะเดียวกันในเรื่องสถานศึกษานะครับตอนนี้ก็พิจารณาดูแล้วเบื้องต้นนะครับเราก็เลยขอว่าให้ปิด ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 15 มกรานะครับเพื่อจะดู อีกระยะหนึ่งนะครับถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็จะปิดต่อแล้วก็ในส่วนของเรื่อง สถานบริการสถานประกอบการซึ่งเป็นร้านขายเหล้าร้านผับและคาราโอเกะพวกนี้เราก็ให้ปิด ไปก่อนนะครับส่วนที่ร้านอาหารเนี่ยก็ยังให้ทำจำหน่าย ได้อยู่แต่งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์